สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot By Kanchariya นะคะ เราจะมา random คลิปกันอีกสักหนึ่งคลิปนะจ๊ะ เรามาดูในคอนเทนต์นี้ มาคอนเทนต์ที่มีคนขอมา ถ้าคุณแย่ก็แค่เงียบ แล้วถ้าคุณเงียบจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักครั้งนี้มาดูกันสิ มาดูพลังงานหลักของคุณก่อน random คือการสุ่ม นะคะ พลังงานหลักตรงไปต่อพลังงานหลักไม่ตรง move ไปดูคลิปอื่น โอเคไหมจ๊ะ มา ขอดูพลังงานของคุณ ส่วนใหญ่มีคนมาแซวเมื่อกี้ว่าที่อาจารย์ดูเรื่องแย่ๆน่ะแม่น ถ้าดูเรื่องของโชคลาภไม่แม่น ทุกคนเป็นอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> เรื่องดีๆนะแม่นตลอดอะพอเรื่องที่ดีๆถ้าพอจะได้เงินได้ทองอะไรเงี้ยไม่ค่อยแม่นหรอก <laughs> นะจ๊ะอีหนูจ๋ามาเรามาดูกันว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไร นะคะ ตอนนี้ชีวิตคุณเป็นเช่นไรบ้าง มาดูกันสิ โอเค พลังงานของคุณอาจารย์มองไพ่ใบแรกเป็น Justice ค่ะ Justice ระวังในเรื่องของกฎหมายคดีความมีการขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพักหรือการเซ็นสัญญาก็ได้ ถ้าคุณรอเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเซ็นสัญญาใดๆก็ตามหรือไปถูกเขาหลอกถูกเขาโกงมาต้องขึ้นศาลเป็นคดีความขึ้นโรงพักถามว่าจะได้ชัยชนะไหมจะได้ชัยชนะค่ะจะได้ความยุติธรรมเรียกร้องความยุติธรรมนั้นกลับคืนมาได้นะจ๊ะโอเคปะคือบางคนโดนหลอกโดนโกงให้ระวังด้วยมีคนหลอกมีคนโกงมิจฉาชีพพวกนี้ให้ระวังนะจ๊ะเนี่ยแหละ ในสถานการณ์ของคุณเนี่ยคุณอาจจะได้งานใหม่ๆบางคนจะได้เซ็นสัญญางานใหม่ค่ะมีการเซ็นสัญญาเอกสารสัญญางานใหม่ๆ งานที่บางคนตกงานอยู่บางคนตกงานอยู่แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าในการเซ็นสัญญาหรือว่างานใหม่ที่เข้ามามันจะดีไหมดีแน่นอนข่าวดีค่ะ The Star The Star คือข่าวใหม่ๆข่าวดีการเซ็นสัญญาการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตชีวิตคุณจะเกิดการเริ่มต้นใหม่แล้วนะจ๊ะ โอเคไหม ในใจของคุณก็อาจจะวาดฝันไปว่าการเซ็นสัญญานี้จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมันดีขึ้นแน่มันดีขึ้นแน่แต่ว่ามันดีแน่แต่ต้องลงมือทำเท่านั้นไพ่ในใจของคุณคือความเพ้อฝันจินตนาการแต่ว่าการเพ้อฝันจินตนาการนั้นคนเราเอาเรื่องจินตนาการไว้เป็นเขาเรียกว่าหล่อเลี้ยงใจมีกำลังใจเกิดขึ้นนะคะคุณอาจจะไปดีลกับคนที่เป็นทหารตำรวจราชการหรือผู้มีอำนาจเหนือกว่ามีคนมีอำนาจ หรือว่าให้ระวังเรื่องของการไปงัดข้อกับคนที่มีอำนาจอาจจะได้ร่วมงานกับคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือการเซ็นสัญญากับหุ้นส่วน partner มีเกณฑ์ของการได้ทำงานสิ่ง เก่าๆหรือการได้กลับไปเจอเพื่อนเก่าเพื่อนฝูงเก่าๆก็เกิดการ in love เกิดขึ้นกับคนเก่าๆก็ได้มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ค่ะเอาไม่เอาไม่รู้หรือว่าคุณไปชอบเขาให้ดูดีๆว่าคนที่คุณไปชอบนั้นเขามีเจ้าของแล้วหรือยังด้วยเพราะว่ามีคนอาจจะเป็นต่างชาติได้ต่างชาติต่างภาษารักทางไกลได้เหมือนกันแต่ให้ดูดีๆว่าเขามีคนของเขาไหม Emperor เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะคนที่มาดิวด้วยหรือคุณไปดิวกับเขาหรือใครบางคนที่คุณได้พักเบรกหยุดนิ่งกันไปแล้วยังคิดถึงเขาอยู่เพราะความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณอาจจะโดนเขาแทงข้างหลังหลอกลวงใช้คำพูดหลอกลวงใช้คำพูดหลออะไรขายฝันกับคุณอะพวกขายฝันเก่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เคลิ้มไปตามความฝันของเขาบางทีดูโปรไฟล์ดีดีคำพูดดีทีเดียวการกระทำไม่มีปรากฏเนี่ยก็ให้ระวังคนแบบนี้ไว้เยอะๆนะจ๊ะความรักเนี่ยก็ยังเป็นความรักที่ รู้สึกถึงความรักที่ไม่ได้มีเรากันแค่สองคนมันน่าจะมีใครหลายๆคนนี่มีใครในที่นี้เจ้าชู้หรือเปล่าใครมาขายฝันกับคุณหรือคุณไปขายฝันกับใคร มองถึงเกณฑ์ของคนเก่าๆอาจจะกลับคืนมาเพื่อเริ่มต้นกันใหม่ได้ปรับความเข้าใจแต่ว่าถ้าถามว่ากลับมาแล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขไหมไม่ แต่มันก็จะดีแป๊บหนึ่งเขากลับมาเพื่อขอโอกาสคุณคุณไปขอโอกาสเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงในนิสัยใจคอหรือการกระทำเล็กน้อยเพื่อที่จะได้ความรักนี้กลับคืนมาพอกลับคืนมาเสร็จ ก็เป็นเหมือนเดิมอารมณ์เดิม แบบเก่ายังต้องเครียด รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักของคุณที่บางคนนะคะอยู่ในสภาวะของการมีทะเบียนสมรสไม่ว่าคุณหรือเขาก็ตามเพราะฉะนั้นเป็นความรักที่มันไม่ได้มีเราสองสามคนเนี่ยแหละให้ระวังตรงจุดนี้ไว้ ความรักเรารักเขาแต่เรามองไม่เห็นอนาคตไม่เห็นความชัดเจนมีแต่ความเครียด จะรักก็ไม่ใช่จะเลิกก็ไม่ได้อารมณ์นี้มันเหมือนก็เราคิดว่าเรามารักกันดีๆคุยกันดีๆได้ไหมทำไมถึงต้องทะเลาะกันทำไมถึงเขาต้องดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าเราคบกันอยู่ดีๆก็ตามเขาอาจจะไปเอาคนอื่นเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ไปดึงคนเข้ามาจนทำให้เรารู้สึกแย่ก็ได้หรือเขาคาราคาซังกับใครอยู่ก็ได้หรือเป็นคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ มีแต่ความทุกข์ที่อดีตที่ผ่านมาเดอะมูนเป็นลักษณะของคนที่โดนแทงข้างหลัง หรือเจอเรื่องราวความทุกข์ความรักความเครียด มีความรู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจกับสิ่งที่ผ่านมาเลย โดนมาเยอะเจ็บมาก็แยะแล้วคุณอาจจะพยายามที่จะไปโฟกัสกับงานกับเงินพยายาม balance จิตใจ balance ความรู้สึกพอเรา balance ได้สักนิดนึงทำใจได้แล้วก็ยังมีใครบางคนที่จะกลับมาอีกเช่นเคยหรือคุณอาจจะมีคนก็ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะบางคนนะคะมีคนใหม่ๆกำลัง in love แต่คนเก่าๆก็อาจจะยังไม่ลืมอารมณ์นี้นะจ๊ะ ความรักของคุณที่ผ่านมาเป็น third ไหมเป็น third party เขาเป็นความรักในความลับและทำให้คุณคิดมากในความรักความสัมพันธ์นี้น้อยอกน้อยใจคิดมากถึงการไม่เติมเต็มและเป็นรักที่เปิดเผยไม่ได้ค่ะแอบคุยแอบคบแอบแซบกันแซบหรือเปล่าไม่รู้แต่คิดหนักคิดมากทีเดียวมีใครบางคนในที่นี้เจ้าชู้มากๆเลยนะจ๊ะให้ระวังไว้ The Lover เป็นรักที่เขาไม่เลือกเราเลือกเขาไม่ได้เขาเลือกเราไม่ได้เราได้แต่ถอยตัวเองห่างออกมาและอยู่เงียบๆในที่ของตัวเองคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นมังกรกุมกัน ตุลเมษ มีนน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะโอเคไหมอ่ะ ถ้าเราเงียบล่ะถ้ารักมันแย่เราก็แค่เงียบและถ้าเราเงียบอ่ะ มันจะเป็นยังไงในความสัมพันธ์นี้ ถ้าความรู้สึกของเราแย่มากนักเราก็แค่ทำได้ก็คือเงียบเราไม่รู้จะทำอะไรได้ดีกว่านี้ก็แค่เงียบแค่นิ่งแค่เฉยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเงียบถ้าเรานิ่งถ้าเราเฉยถ้าเราไม่วิ่งตามถ้าเราไม่ทำอะไรอีกแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างไหนดูขอดูสิมันจะเป็นยังไง ความเอาความเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวสิมันจะเป็นยังไง ถ้าคุณเงียบ ปกป้อง เฉิดฉาย ถ้าเราเงียบฝันกลางวันถ้าฝันว่าเขาจะมาง้อเขาคงไม่ง้อหรือเปล่า ปิดบัง ลี้ภัย อ่ะถ้าคุณเงียบจะเกิดอะไรขึ้น ก็เขาอาจจะนะถ้าคุณเงียบคุณนิ่งคุณเฉยไปเขารู้ว่าคุณกำลังจะไปแล้วเขาอาจจะกลับมาเพื่อ มาทักคุณสักทีให้คุณวิ่งกลับไปอยู่ที่จุดเดิมก็ได้นะคะหรือว่าคุณเงียบไปเขาก็คิดว่าคุณมีความสุขคุณหลุดพ้นเขาก็ไม่อยากให้คุณหลุดพ้นไปจากความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ บางทีความรู้สึกของเขาอาจจะไม่มันคือเขาก็ไม่ได้อยากให้คุณจากไปแต่เพียงแต่เขาก็ไม่พยายามในการทำเขาปิดบังความรู้สึก เขาปิดบังตัวตนหรือว่าคนบางคนใส่หน้ากากเข้าหาคุณน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่า ถ้าคุณเงียบมันจะเป็นยังไงต่อ ก็จะเป็นลักษณะของการที่เขาก็จะไม่พูดไม่จาก็จะเงียบๆก็จะนิ่งต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แต่เขาก็จะมาทักคุณเพื่อมาทักคุณมาพูดกับคุณมาคุยกับคุณเพื่อให้คุณกลับไปอยู่ณที่จุดเดิมที่คุณเคยอยู่เขาก็จะทำตัวดีนิดนึงมาเหนียวมารั้งเขาคิดว่าคุณน่ะรักเขาเขาคิดว่าเขาจะเอาอยู่กับสถานการณ์นี้นะจ๊ะเขาจะพยายามทำอะไรก็จะพยายามทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้ว่า เขาไม่ได้ไปไหน เขาไม่ได้ไปไหนเขายังรักคุณอยู่ยังต้องการคุณอยู่เขาก็อาจจะมาทำดีกับคุณนิดนึงทักคุณมาเพื่อให้คุณรู้ว่าเขายังรักอยู่นะทักคุณมาเพื่อให้รู้ว่าเขายังไม่ได้ต้องการสูญเสียคุณไปนะถ้าคุณนิ่งเขาก็คงคิดว่าคุณจะไปแล้วเขาก็จะมาเหนี่ยวรั้งทักมาสักคำมาพูดจาคิดถึงมาโทรหาเราประมาณนี้ นะจ๊ะ แล้วก็ทำเหมือนขาดเราไม่ได้ทำเหมือนความรักครั้งนี้สดใส มีความรู้สึกว่าเราจะไม่ทะเลาะกันให้เรารู้สึกถึงอารมณ์ที่เรา มีความสัมพันธ์กันเหมือนแต่ก่อนเขาจะมาเหนี่ยวรั้งตรงนี้นะจ๊ะซึ่งคุณล่ะ และถ้าคุณกลับไปในความสัมพันธ์นั้น ถ้าคุณก้าวข้ามความคิดของคุณไม่ได้ก้าวข้ามในความคิดของคุณคืออะไรวันที่คุณจากมาหรือวันที่คุณเงียบสิ่งที่คุณไม่พอใจตรงจุดนั้นคุณก้าวข้ามผ่านความรู้สึกความคิดนั้นได้ไหมถ้าคุณก้าวข้ามความบาดหมางไปได้คุณก็มีโอกาสไปต่อแต่การไปต่อนั้นมันไม่ได้ไปต่อแบบสุขสมบูรณ์นะมันจะเป็นได้ระยะหนึ่งสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องเก็บงำความรู้สึกความไม่พอใจไว้ข้างในเหมือนเดิมและคุณก็รู้สึกว่า เรารู้สึกเหมือนเขาอะไรอาวรเราเหลือเกินนะเขารักเราเหลือเกินนะแล้วเราจะก้าวต่อไปยังไงล่ะเราเคยมีกันและกันคุณอาจจะรู้สึกถึงการกลับไปอีกครั้งนะคะ จะกลับไปอยู่ตรงนั้นอีกครั้ง ให้ระวังด้วยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณถ้าการกลับไปนั้นถ้าเป็นความรักในความลับนะคะมีคนจะมีรู้เรื่องของคุณนะมีคนจะมาเอาเรื่องของคุณไปเปิดเผยถ้าเป็นความรักที่เป็นความลับเรื่องราวของคุณจะถูกเปิดเผย แล้วถ้าเขากลับมาทำแบบนี้เขากลับมางอนง้อเขากลับมาพูดดีอาจจะไม่ ได้ถึงขนาดงอนง้อนะแต่อาจจะเป็นการเหนี่ยวรั้งทักเราเราก็วิ่งกลับไปแล้วเพราะเรารักเขามีความผูกพันเราก็แค่อยากให้เขา take action แสดงออกถ้าคุณกลับไปนั้นน่ะ ก็ถามว่าคุณรู้สึกถึงชัยชนะที่เรารู้สึกว่าเขา ก็อยากได้เราไว้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกคนฉลาดที่จะเหนี่ยวรั้งคุณไว้พอกลับไปความสัมพันธ์ก็เป็นดังเดิมเพราะฉะนั้นให้คุณทบทวนดีๆกับความสัมพันธ์ที่คุณเจอมาเมื่อในอดีตถ้าคุณเจออะไรมา คนบางคนนะคะปรับตัวได้นิสัยปรับได้เปลี่ยนได้แต่บางครั้งเขาเป็นคนแบบนั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะเติมเต็มหรือ จะให้มากเท่าที่ใจคุณต้องการได้นี่แหละคือสิ่งที่คุณต้องระวังนะคะแล้วไพ่ใบนี้มันมองถึงชัยชนะได้ด้วยอาจารย์มองว่าสมมติถ้าคุณบอกว่าคุณเงียบเงียบได้จริงไหมคุณเงียบจริงๆคุณไม่ได้อยากเงียบหรอกแล้วคุณก็ไม่ได้อยากจะเลิกด้วยคุณรักเขาแต่การที่คุณเงียบเพราะเขาไม่เติมเต็มไม่ใส่ใจไม่รักแต่พอเขาแสดงออกถึงความรักสักนิดหรือทักคุณสักหน่อยคุณก็วิ่งกลับไปนั้นน่ะคุณคิดดูว่าคุณทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้วถ้าคุณเรียกร้องแค่ความสนใจ หรือคุณอยากจะได้รักคนนี้เขาที่รักแท้คุณจริงๆนะคนนี้ไม่ใช่รักแท้คนนี้ รักแท้ไหมไม่ใช่มันแค่เหงาหรือว่ารักที่มัน เป็นรักแห่งกรรมมากกว่า คิดดูดีๆนะจ๊ะโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ